การตัดสินใจแม้วมันจะผิดพลาดแม้ว่าสรุปสุดท้ายแอมจะไม่ได้มีชีวิตการแต่งงานที่เพอร์เฟกแต่มันสอนอะไรแอมเสมออุยเป็นคนแรกเลยที่ถามตั้งแต่สัมภาษณ์มาทั้งหมดเอาจริงๆอันนี้จะเป็นการให้สัมภาษณ์ที่นี่ที่แรกเลยใช่แน่นอนค่ะหรืออาจจะไม่แต่งก็ได้ค่ะสวัสดีค่ะคุณแอก็สวัสดีค่ะวันนี้ก็รู้สึกยินดีมากๆนะคะที่ทางแถวได้มีโอกาสมาคุยกับ คุณแอปอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้งานยุ่งมากขนาดไหนคะแน่นดีสนุกดีงานแน่นใช่ไหมคะสนุกค่ะเมื่อก่อนนี้แอบจะไม่ใช่คนนี้เลยแต่ตอนนี้พอมันมีอะไรที่หลากหลายขึ้นเราเราทำงานหลายช่องขึ้นเรามีงานหลายรูปแบบมากขึ้นมันกลับสนุกขึ้นค่ะพูดเก่งขึ้นด้วยหรือเปล่าคะด้วยค่ะแต่ต้องบอกว่าจริงๆสิ่งที่ทำแอปพูดเยอะขึ้นคือไม่อยากพูดคำว่าพูดเก่งเพราะว่าแอบก็ แอ๋กยังไม่ได้คิดว่าตัวเองพูดเก่งอยู่ดีอะค่ะแต่มาถึงอย่างน้อยก็พูดเยอะขึ้นคือปีใหม่ค่ะพราะลูกเลยใช่ไหมคะเพราะลูกเลยค่ะเลยต้องทําให้เป็นคนที่จากที่ไม่เคยชอบอธิบายอะไรเราแต่คนจะมองเข้าใจไม่เข้าใจก็ก,ก็ก็แล้วแต่ตอบอะไรก็ตอบสั้นๆตั้งแต่มีลูกคือแอต,ต้องบอกเลยว่าแอบพูดเยอะที่สุดในชีวิตแสดงว่าน้องเข้ามาเปลี่ยน อะไรหลายๆอย่างในในชีวิตคุณแอปเยอะมากเลยทีเดียวอืมหลายอย่างจะเรียกได้ว่าแทบทุกอย่างเลยค่ะค่ะมันทุกอย่างเลยค่ะมุมมองชีวิตความคิดการตัดสินใจหรือแม้กระทั่งแบบชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตการแบ่งเวลาคือทุกอย่างคือเขาเขาเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราค่ะไม่ได้อยากเล่นแบบ ดรามา่าแบบแบบชีวิตครอบครัวชีวิตคูตค่ที่มันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคนส่วนใหญ่จะให้บทยังไงก็แอบเยอะอาจจะแบบไปเชื่อมโยงกับชีวิตจริงประสบการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเขาคงคิดว่ามันเชื่อมโยงกับคนดูได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะแต่บอก อยากหนีทางนั้นไปเลย <dow> คือชีวิตจริงเราเจอมาหมดแล้วเราไม่อยากกลับลงไปในในฟิลเดิมที่เราเคยรู้สึกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้ว่าลงไปแล้วเราคงจะเก็ตง่ายเข้าใจความรู้สึกตัวละครง่ายเพราะเราเคยมีประสบการณ์แต่ว่าไม่ได้อยากจมอยู่ตรงนั้นแล้วอยากเปลี่ยน Move on ดีกว่าไปทางอื่นไปเลยตลอดชีวิตที่ผ่านมาจนวันนี้เคยเคยใส่ทูพีซไหมคะใบ่เคยใส่ด้วย ต่ใส่เวสสูททับก็ใส่ทูพีซใหน้นานอ้าก็ใส่นะอะอาจริงก็ถือว่าใส่แต่ไม่เคยแบบว่าใส่แต่คนอื่นไม่เห็นเองไม่จริงๆแล้วเป็นคนขี้หนาวด้วยขนาดเล่นน้ำเมืองไทยยังหนาวเลยก็ต้องใส่แบบ,แบ,บเวสสูททับโอ้ลูกเชียร์มากเลยค่ะลูกมันแบบคุณแม่ทำไมแบบคือว่าเห็นคนอื่นใส่บิกินี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือเนี่ยลูกก็จะเป็นแบบจะเป็นอีกด้านหนึ่งที่แอฟแบบ ต่างกเลยค่ะคุณแม่รแ,แบบลูกอยากให้คุณแม่เสร็จบิกินนี่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะเป็นแนวนั้นเลยอคะ่ะอยากเห็นเนี่ยแต่ไม่ได้แปลว่าถ้าวันหนึ่งอไปทะเลแล้วเกิดวันหนึ่งอยากจะใส่ขึ้นมาก็ใส่ได้ถึงตอนนั้นก็อย่าว่าแอลนะคะคืออยากคือแอลว่าชีวิตนึงอะเราเรามีสิทธิ์เลือกทําอะไรก็ได้ค่ะ ทุกวันนี้เราเป็นแบบนี้ไม่ได้แปลว่าวันหนึ่งเราจะเป็นแบบอื่นไม่ได้อะคะ่ะเป็นได้คะ่ะใครใครก็อยากทําอะไรก็ได้ที่มันไม่ไม,ไม่มีผลกระทบต่อคนอื่นไม่ไม่เลือดร้อนคนอื่นนะสวยและดูแลตัวเองดีขนาดนี้มีคนมาจีบไหมคะอายจเนเลยที่ต้องตอบว่าไม่มีจริงเหรอไม่มีคะ่ะจริงๆแล้วส่วนตัวลึกๆคือความรู้สึกเราถ้ามีคนเข้ามานี่คือเราพร้อมที่จะเปิดใจแล้วหรือยังค่ะ จริงๆไม่เคยเปิดค่ะแต่ต้องยอมรับว่าไม่ได้สนใจแอบว่าสำหรับคนเป็นแม่โดยเฉพาะค<ะ>่ะอากา่ีก็ต้องพูดตรงๆก็คือเป็นซิงเกิลมามแล้วก็ยังทำงานด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีเวลาที่จะคิดจริงๆนะคะหรือจริงๆอาจจะมีคนเข้ามาแต่ว่าคุณแอบไม่รู้ตัวหรือเปล่าว่าเขากาลังเข้ามาแบบเข้ามาจีบคิดว่าไม่นะฟังดูน่าสงสารนะไม่นะไม่ต้องสงสารนะคะนีน่พูดเล่นไม่ต้องสงสารนะคะ คือคิดว่าไม่ค่ะ mm. อืมคิดว่ามั่นใจเพราะทุกวันนี้ mm. แอมไม่ค่อยได้แบบมันอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมๆแอมอยู่ทำงานกับประมาณสมทีมเนี่ยทีมละครทีมรายการอีกสองรายการาไม่ค่อยได้เจอใครนอกนี้นอกจากนี้เท่าไหร่ mm. ก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างเงีย้ย,ย mm. แต่ซึ่ง mm. แอมว่า จริงๆมันอาจจะไม่ง่ายนักดูเฉพาะในสังคมไทย<ะ>ในการที่จะเริ่มต้นใหม่เรามีทั้งตัวตนที่มาพร้อมเรื่องราวที่ทุกคนรู้คือมันไม่ได้แบบมาเ,เงียบๆแล้วก็มีลูกสาวอีกหนึ่งคนอย่างนี้ค่ะจริงๆลูกสาวเปิดรับมากเลยคะ่ะลูกสาวผักดันตลอดลอดลูกสาว,ไม,วไม่ห่วงไม่ห่วงคุณแม่เลยเชียร์มากเนะชียร์มั่วไปหมดเลยลูกเ <laughs> ชียร์มากคือเขา เขาอยากเห็นแม่ยิ้มก็เคยถามกันนะคะก่อนนั้นนี่เขาบอกเขาอยากมีน้องเนียบอกปีแม่จะมีน้องได้ยังไงรู้ว่าแม่อยู่กับหดูทุกวันแล้วเม่ไม่เคยอยู่กับใครเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่เจอไม่มีเอางี้ที่แคือคือมันไม่มีเลยอะค่ะที่ที่จะแบบมี potential อะไรเงี้ยคะก็เขาแบบเดี๋ยวหนูหาให้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบนี้คือคือเขาไม่เคยคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบดราม่าหรืออะไรเขาเขารู้สึกว่า อยากมีอยากเห็นภาพนั้นไม่ไม่ได้ห่วงแม่เลยค่ะทุกวันนี้ความสุขในชีวิตของพี่แอฟก็ค,คือนอกจากงานแล้วก็น้องปีใหม่ยังมีความสุขอะไรในแง่อื่นอีกบ้างไหมคะที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแบบเอยจริงๆ p พี่แอฟก็มีมุมนี้เหมือนกันคือรวมๆแอลก็คงมีความสุขกับการที่ตอนนี้อยังสามารถบาลานซ์ทุกอย่างได้อ,อย่างลงตัวค่ะ ยังมีเวลาให้ตัวเอง<ม>ถึงแม้จะน้อยมากคือต้องรอปีใหม่หลับก่อนม,มีเวลาให้ลูกมีเวลาทุ่มเทให้กับการทํางาน<ม>ยังมีเวลาดูแลครอบครัวคือคุณพ่อคุณแม่ยังมีเวลาให้เพื่อนส่วนเหตุ so, okay, ส่วนนี้อาจจะน้อยที่สุดแต่ไม่ใช่ไม่รักเรารักกันแต่ว่าเพื่อนก็อยู่ในช่วงนี้เหมือนแอปเหมือนกันค,คือช่วงเวลานี้มันเหมือนเป็นช่วงเวลาแบบจะต้องสุดๆไปเลยกับการทํางานเหมือนกับถ้าไม่พีคตอนนี้ถ้าไม่เต็มที่ตอนนี้ค่ะ มันไม่มีโอกาสนี้แล้วนะแม่ลูกคู่นี้บอกรักกันทุกวันไหมคะอุ้ยทุกวันค่ะทุกวันเลยทุกวันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตลอดค่ะอันนี้อาจจะเป็นความเคยชินที่ที่เราทํากับเขามาตั้งแต่เล็กแล้วก็ที่บ้านหมายถึงครอบครัวแอฟคุณตาคุณยายทั้งสองคู่ก็ก็บอกรักกันตลอดที่ที่บ้านเราจะเป็นอย่างนี้ตลอดคุณพ่อคุณแม่แอฟก็ ยังกอดหอมบอกรักแอฟซึ่งกอายุแค่นี้ตลอดเพราะฉะนั้นเขาจะเห็นถึงความเคยชินในการแบบแสดงออกถึงความรักความผงใายของกับคนในครอบครัวว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีมันไม่ใช่เรื่องน่าเขินหรืออะไรลูกสาวนี่คือเป็นส่วนสําคัญเลยไหมคะที่ทําให้คุณแอฟกลับมาได้เร็วอย่างทุกวันนี้ใช่ค่ะเป็นส่วนสําคัญค่ะอันนี้ต้องยอมรับเลยค่ะคือด้วยส่วนตัวตัวเองอะ ก็เ <One> ป <input> ็นคนที่หมายถึงว่าก่อนตัดสินใจอ่ะเอาแน่นอนก่อนที่จะมันก่อนมาถึงจุดตัดสินใจแล้วก็ต้องมีช่วงที่เราดาวเราเสียใจอะไรมาก็แล้วแต่แต่ก็เป็นคนมั่นใจว่าเมื่อเราพยายามจนถึงที่สุดแล้วคือมันไม่มีที่สุดกว่านี้แล้วหมายถึงเราทําดีที่สุดแล้วเราให้เวลากับมันแล้วเราพยายามดีที่สุดแล้วเราแก้ไขปรับปรุงตัวเราเห็นว่าตรงไหนเป็นจุดบอดเราแก้หมดแล้วทุกจุดเมื่อเราพยายามดีที่สุดแล้วเราทํา ไป่าน,นี้ไม่ได้แล้วเราจะไม่เสียใจกับการตัดสินใจของเรา<ช>แล้วอันนี้คือจุดสำคัญจุดแรกแต่พอหลังจากนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เราตัดสินใจไปแล้วอะค่ะลูกเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราไม่เสียเวลานานกับการจมอยู่กับอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์เพราะยิ่งลูกเหลือเราคนเดียวเรายิ่งต้องแบบ ยิ่งต้องทุ่มเทให้ลูกค่ะเราจะเสียเวลากับเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเราและไม่เป็นประโยชน์กับลูกไม่ได้เราจะแบบเสียใจดาวอยู่ไม่ได้เพราะลูกมองเราอยู่มองตลอดเลย <c oughs> ไม่ได้แล้วแล้วเด็กอะคะ่ะยังไงเขามีสัญชาตญาณที่แบบรับรู้ได้ต่อให้เราไม่พูดออกมาแต่ถ้าข้างในเราเศร้าข้างในเราเครียดข้างในเราไม่มั่นใจเนี่ยลูกจับได้หมดเลยนะคะต่อให้เราจะแบบฝืนยิ้มหรืออะไรขนาดเป็นนักแสดง แต่เขารู้ค่ะว่าข้างในเราไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นลูกเป็นสิ่งที่ช่วยอะมากๆเลยที่ทําให้เราแบบเฮ้ยเราต้องมองไปข้างหน้ามองไปข้างหน้ามองไปงนะเพราะว่าลูกรออยู่เราจะจมอยู่นี้ไม่ได้ลูกรออยู่ลูกรอเล่นกับเราอยู่เอาแค่ง่ายๆแค่เนี้ยเราจะมานั่งเสียเวลานัน่งคิดอะไรเรื่องเก่าๆเขารอเล่นกับเราอยู่<ๆ>เขารอเราเล่านิทานอยู่เขาเขาเขาต้องการเราตลอดเวลาค่ะเพราะฉะนั้นมึงเลยทําให้เราก้าวข้ามผ่านอะไรหลายๆอย่างมาได้อย่าง อย่างง่ายดายค,คือรู้ตัวอีกทีแล้วผ่านเรื่องนั้นมาผ่านมาไกลล้เพราะว่าเรายุ่งอยู่กับการเลี้ยงลูกมุมมองเรื่องของการแต่งงานสําหรับ<ม>คุณแอปเองเปลี่ยนไปไหมคะยังมองว่าความรักยังคือสิ่งสวยงามอยู่หรือเปล่าแน่นอน,นะคะ่ะยืนยันแล้วตัดสินใจเหมือนเดิม,มไม่เคยอยากแก้อะไรเลยในชีวิตไม่ได้บอกว่าเราตัดสินใจถูกหรือเราตัดสินใจดีดีของเราอาจจะไม่ดีสําหรับคน,<ม>คนอื่น แต่คิดว่าทุกๆการตัดสินใจทุกๆช่วงชีวิตที่ผ่านมามันเลยทําให้แอฟเป็นแอฟทุกวันนี้ทุกๆการตัดสินใจแม้ว่ามันจะผิดพลาดแม้ว,ว่าสรุปสุดท้ายแอฟจะไม่ได้มีชีวิตการแ่ำงงานที่เพอร์เฟกแต่มันสอนอะไรแอฟเสมอมันให้บทเรียนที่ดีสําหรับแอฟอทุกๆประสบการณ์มันให้อะไรกับเราเสมอ,อแอฟก็ยังเชื่อเหมือนเดิมว่าความรักยังไงมันก็เป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขให้ตัดสินใจใหม่แอบก็ยังตัดสินใจอย,อย่างนั้นเพราะณตอนนั้นแอบมีความสุขมากๆ ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยมีอย่างน้อยเรามีตอนนั้นแต่เราอาจจะไม่ได้โชคดีที่มันจะยั่งยืนมาจนถึงปัจจุบัน<ะ>แต่ณนะตอนนั้นเรามีความสุขมันก็มันก็ดีที่สุดแล้วสําหรับเรา<ม>ก็ยังดีกว่าชีวิตนี้ไม่เคยเจอเลย<ม>คือมันแค่เปลี่ยนคือคนเราอาจจะไม่ได้โชคดีในทุกช่วงชีวิตอันนี้ไม่ใช่เฉพาะชีวิตคู่อาจจะหมายถึงการทํางานก็เหมือนกัน<ม>ถ้าเราเคยพีคมาแล้วช่วงหนึ่งอะแลช่วงนี้ไม่ได้พีคเหมือนเดิม แต่ก็ยังดีกว่าชีวิตนี้ไม่เคยพีคเลยไหม,มค่ะคือมันมันต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวแล้วก็เหมือนใจเราต้องพร้อมรับตลอดเวลาว่าจะขึ้นจะลงจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่มีใครเหล่าที่จะแย่ไปหมดไปตลอดการแต่งงานก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าใช่แน่นอน,นะคะ่ะหรืออาจจะไม่แต่งก็ได้ค่ะคือแอบรู้สึกว่าย,ยิ่งโตขึ้นนะรูปแบบการใช้ชีวิตคู่เหมือนมัน มันมีมากกว่าที่เราเคยคิดเมื่อก่อนเราคิดว่ามีแค่โสดกับไม่โสดหมายถึงไม่โสดก็คือแต่งงานาาแต่ในเนี้ยเห็นบางคนก็อาจจะใช้ชีวิตคู่แบบที่ไม่ได้แต่งงานก็ได้ก็มีมเหมือนกันคือมันมันตอบยากมันแล้วแต่เราณตอนวัยนั้นหรือแล้วแต่คู่ด้วยบางคนถ้าเขาไม่ได้เชื่อในการแต่งงานแต่เราอก็อาจจะเป็นคู่ชีวิตกันก็ได้ก็เป็นแบบเพื่อนค,คู่คิดกันไปแบบนี้ก็ได้<ฮ>หรือตอนนั้น เราจะเจอคนที่เขาเชื่อในชีวิตแต่งงานแล้วเราก็เชื่อเราก็แต่งกันได้อแอบว่ามัน,ม,นมันล้วทั้งคู่ของเราค่ะสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคุณแอบณวันนี้คืออะไรค่ะครอบครัวค่ะทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าครอบครัวหลอ่อหลอมแอบทำให้มีความคิดแล้วก็เติบโตมาจนทุกวันนี้แล้วทำให้แอบเลือกใช้ชีวิตแบบนี้ตัดสินใจแบบนี้ แล้วจนทุกวันนี้แอฟส่งต่อสิ่งนี้ไปให้ปีใหม่แอฟก็เลยบอกว่าแอฟตอบไม่ได้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือลูกเพราะแอฟรู้สึกว่าคุณแม่แอฟคุณพ่อแอฟหรือแม้แต่คุณแม่เลี้ยงแอฟคุณพ่อเลี้ยงแอฟก็ก็คือ,อส่วนหนึ่งมันคือก้อนเดียวกันสำหรับแอฟคือคำว่าครอบครัวจริงๆแล้วเรารู้แล้วว่าไม่ว่าเราเจออะไรในชีวิตจะร้ายจะดีคือเขาอยู่กับเราเสมอ และโดยเฉพาะครอบครัวแอบบอกเลยว่าคือคือเขาอยู่แบบที่รักแล้วก็เคารพการตัดสินใจของแอไม่ได้ชี้นำไม่ได้ชักจูงในการตัดสินใจใดๆเลยในช่วงชีวิตแอลแต่เขาซัพพอร์ตคือให้ให้การตัดสินใจของแอเองแต่ไม่ว่าลูกจะตัดสินใจยังไงเขาพร้อมพร้อมซัพพอร์ตพร้อมสนับสนุนหรือถ้าเมื่อไหร่เราต้องการความช่วยเหลือเขาก็ พร้อมถ้าอยากให้ความช่วยเหลือก,ก็เขาก็พร้อมนะตรงนั้นแรู้สึกว่ามันมัน,ม,นมันคือทุกอย่างของแอมเลยอะค่ะ